ครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมก็มาตามต่อโค้งสุดท้ายของพ่อนันครับเพราะว่าเลขก็ใกล้สิออกแล้วเนาะครับท่านผู้ชมครับอ่าสำหรับตัวเลขของพ่อนันพ่อนันก็เว้าแนวทางให้ฟังเลขก็เข้ามาหลายงวดคือกันครับแล้วก็มีหลุดแน่ครับอ่างวดนั้นก็พ่อนันบอกเลขก็ถูกสามตัวตรงๆก็เคยบอกถูกมาแล้วครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนี้เรามาฟังแนวทางนำกันเนาะครับว่าพ่อนันเพิ่นฝันว่าจังไดครับครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่ดีมีแรงเด้อลูกหลานเด้อสาธุ
ครับ อันนี้เพิ่งมาจากสวนยางบ่ครับพ่อ
มื้อเช้าก็ตัดหญ้าซี่ง่วงไปแล้วยงหนึง
ครับ
วันนี้ไปตัดยางตัดกลางเว้นเนี่ยกลางคืนมาเฮ็ดบ่ได้ตั้งแต่พุ่นละ
ครับ
ไปตัดยางยังอยู่สองสามแถวไปแล้วก็เห็นลูกมากเลยยางมาหา
ครับครับสวนยางก็อยู่ติดบ้านเนาะพ่อเนาะ
ที่บ้าน
ครับ ไอเดือนนี้ได้กรีดยางไปจักครั้งแล้วพ่อ
โอ้ยเด็กยางสองเทือเทือละสามมีด
เออฝนมันตกก็กรีดบ่ได้เนาะ
ฝนมันตกตกเอาปีนี้ตกดีแห้ง
ครับ ตกซุมื้อ
ตกสูมือจนเฮ็ดเวียกบ่ได้
ครับครับก็สู้ต่อไปเนาะพ่อเนาะ
สู้สู้ชีวิตยังอยู่ต้องสู้ไปสู้ต่อไป
ครับ ครับ
อย่าถอย
ไอ้โค้งสุดท้ายของคุณพ่อนี่ คุณพ่อได้มาแล้วแม่นบ่ครับ
ฝันฝันเมื่อคืนนี่
ครับครับ
บ่เคยฝันเกี่ยวโดนแล้ว เมื่อคืนพอฝันว่าได้ขับรถไถ
ครับ
รถไถใหญ่เฮาน่ะรถไถบักฟอร์ด หกพันหกร้อยสิบ
ข้อใดก็ครับ
ความแรงมัน หกพันหกร้อยสิบ
หกพันหกร้อยสิบ
เออ
ครับครับ
ความแรงของมันน่ะ มันว่านะครับ ดันดิน เดินหน้าถอยหลังเท่านั้นละ
ครับ
โอ้ขับรถมวนแห้งเมื่อคืน
ขับรถไถ
ขับรถไถ
ครับครับ
ตื่น ตื่นขึ้นมากะมันก็รีบไปไปไปเนาะจะดีเนาะ
ครับ
จ้าสิว่าอะไรห่วยมัน ฝันมา บ่เคยฝันเกี่ยวโดนอะไรรถไถนี่ เพราะว่าเจ้าของบ่มีรถไถดอกแต่ก่อนเคยคุมรถไถขับรถไถ
ครับ อืม
แต่ แห้งรถน่ะมัน หกพันหกร้อยสิบ
ครับ
ความแห้งของมันน่ะ
อ่าฝันขับรถไถเบิดคืนเลยบ่พ่อ
ฝัน
จนจนเจ้าของตื่น
จน จนตื่นตื่นมาพอดี ตีสามครึ่ง
ครับ
เลยเบิ่งโทรทัศน์ต่อ
อ๋อครับครับ
<laughs> เออ
ไอ้แล้วไอ้ทะเบียนรถไถทะเบียนหยังพอจำได้บ่
มันบ่มีทะเบียนจำได้แต่ว่าความแห้งของมันคือ หกพันหกร้อยสิบ
โอ้เสียดายเนาะพ่อ จำทะเบียนบ่ได้
จำทะเบียนบ่ได้สมัยก่อนเนี่ยรถรถไถรถฟอร์ดมันบ่ค่อยมีทะเบียนนะบ่คือผู้มือ
ครับครับ
รถ
มันมีทะเบียนเลย
เออ
อืม แล้วพ่อสิแก้ปัญหา ตัวนี้ได้ตัวใดครับ ความฝันนี่ครับ
คือมัน ให้ เลขสามตัวนี่ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อ
ครับ
คำมันให้เจ้าของให้คือว่าเลขสามตัวคือหกหนึ่งศูนย์
อ๋อหกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
ครับ
แต่ว่ามือโดนตาเศษตาย่ายมานั่นพ่อจุดธูปเสียงธูป มันก็ได้หนึ่งหกศูนย์
อ๋อมันก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
หกหนึ่งศูนย์แล้วก็ไปขอศาลตายายเนาะอันนี้อันนี้บ่ได้ฝันเนาะพ่อเนาะ
เซนเซนตาเซนตาตอนตอนแรกเขาขึ้นตาย่ายหน้า
อ๋อที่ว่าวันวันโดนตาที่ผ่านมา
มันนตา
ครับ
จุดธูปประมาณ หกโมงครึ่งกับทุ่มนึงล่ะจุดธูปจุดเทียนถวาย
ครับครับ
ถวายเงินถวายสร้างเสียนผู้เสตาเฮาหน้า
ครับ
จุดธูป นึกในใจนั่น จะได้ก็หามัน ออกมาเห็นเด้อว่า
ครับ
บอกกับเมียว่า จะได้ก็นึงมาก่อนละเท่าว่า
ครับ
มันก็นึงอีหลี
โอ
เจ้าของว่า
้
เลขตัวที่สองตัวหกเลยเจ้าของว่า
ครับ
มันก็มาหก
ครับ
แต่ตัวสุดท้ายเจ้าของตีเจ็ดมันบ่มา มันมาศูนย์
โอ้ครับครับ ก็คือปู่ตาเพิ่นเมตตาเนาะ
สงสัยเป็นจังซั่นล่ะ
ครับไอ้แล้วไอ้ศาลปู่ตานี่อยู่หม้องใดครับพ่อที่พ่อขอ
อยู่พูนจะข้าไปเบิ่งอยู่จังมืองวดล้างก่อนสิทางสิทางแปลงก่อนข้างๆศาลปู่ตาเฮานี่ล่ะ
ครับครับ อ๋อศาลปู่ตาประจำหมู่บ้าน
ประจำเลยล่ะอยู่นี่ล่ะนี่แหละคุ้มคุ้มแรกศาลแรกตั้ง พ่อหมู่บ้านแต่ศาลเทิงมาเทิงข้างตั้งหลัง
ครับ อ๋อที่ว่าอยู่อยู่ไอ้บนเขาน่ะเนาะพ่อเนาะ
ตั้งที่หลัง
อ๋อครับ
แต่ว่าก็ตั้งที่หลังเขามีลูกปั่นลูกยังเมื่ออยู่นี่บ่มีหรอกมีแตะก้อนหิน
ครับ
กับ อันคันใส่นอกใส่น้ำธรรมดาเวลาเสพผู้เสตาก็มาเสียนี่ละ
ครับ
เวลาออกเงินออกยางมานี่ พวกเขามาเสียผู้เสตาเดือนสามนั่นเขาจะรวมเงินไหน
ครับ โอ้
ลางเทื่อเงินจักบาทจักบาทออกไหน
ครับ
ออกในเงินนั่น เงินจักบาทจักบาทนะสมมติว่าจักบาทจักบาทออก
ครับอ๋อก็แปลว่ามีชาวบ้านนี่ถือเลขกับศาลปู่ตานี่ กันตลอดแม่นบ่พ่อ
โอ้ย บ่เชื่อก็ถามถามเบิ่งนี่ถามนี่ถามเบิ่งนี่ถามเบิ่งถือหลาย
ครับ
เออถือหลายถือว่าแล้วคนของลูก
อืม ครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ พ่อก็ บ่เคยเว้าสู่ผมฟังเที่ยเนาะที่
ยังบ่เคยเว้า
ที่ว่ามีคนขอโชคขอลาภ
ลมมาแห้งยางมาแห้งยกมือใส่หัวพอเอ้ยไม่เอ้ยรักสมรักษาลูกต้นไม้เด้อรักสมรักษาเฮือน
ครับ
ให้เบิ่งให้แย่ง
ครับ
ก็บ่ค่อยถือเลยอยากเอ็กต้นสองต้นมันซี่
อืม
นอกนั้นไปเป็นลาบ
โอ้ครับครับก็
นี่ล่ะบ่เห็นดูถูกเนาะ
ก็คือเพิ่นมีความศักดิ์สิทธิ์
ความศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่
ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพ่อเนาะ
แต่ก่อนนี่ผู้ใหญ่บ้านเก่านี่เพิ่นว่าเพิ่นยิงนกเลย
ครับ
ตกลงมาไปกำ ข้อนกขึ้นมาเป็นงู แต่ก่อนมีต้นไทรใหญ่อยู่นี่
ครับครับ
นี่ล่ะ
โอ้ ถ้าอันนี้ถ้าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้เนาะพ่อเนาะ
อย่าลบหลู่เขาว่าคนหัวลุก
เฮามองบ่เห็นเนาะพ่อ
เออ เออ นี่ล่ะคือว่าโค้งสุดท้ายนี่ฝันเห็นว่าได้ขับรถฟอร์ด
ครับครับ รถรถรถฟอร์ดรถไถแต่เป็นรถไถ
รถไถรถสีเขียวเขาแต่ก่อนรถคันใหญ่นะ
ครับครับ
ความแรงของมันคือหกพันหกร้อยสิบ
ครับ
อันนี้พ่อจุตู่พิธามือไหวโดนตาเมื่อนั้นก็ หนึ่งหกศูนย์ มันก็ตัวเดียวกันนะ
ครับ
พอหายไปหมดก่อนคือ สามแปดห้ากับสามห้า
ครับ
มันก็มีเท่านี้ละเลขให้ ท่านผู้ชมพิจารณาเอา
ครับ ที่ว่าเลขตองวดเนาะที่พ่อหายไป
ต่องวดต่องวด
ครับ ก็สามหา
กับสามห้าสามแปดห้ากับสามห้างวดก่อน เลขต่องวด
ครับ
อันนี้โค้งสุดท้าย
ครับ
ก็คือ หกหนึ่งศูนย์ กับที่พอเสียงโศกอันทูบ เลขทูบมันก็ได้ หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์ ครับอันนี้พ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้ยังครับนี่
ยังเลย <laughs> ฝนตกหาเงินหาทองบ่ได้จังมาจากไหนวะ
<laughs> ครับครับ
เงินอยู่ในกองข้างก็กดออกมาซื้อของกินอยู่มันละซื้อข้าวสารมานอนกินอยู่เลยนี่ <laughs>
<laughs> การลำบากกันเนาะพ่อเนาะ
ลำบาก
ฝนตกหลายโพด
เออบางเทื่อเล็กน้อยมาตกเบ็ดอยู่ขาขาเงื่อนนี่ครับตกน้ำเล็กน้อยก็ได้เพราะได้ต้มเริ่มได้ปีกอยู่แล้วล่ะ
ครับ
โอ้ยจังว่า
อืมแต่บ้านเฮากับ อาหารการกินก็สิบ่อดเนาะพ่อเนาะเพราะว่ามันมีมีเขื่อนเนาะ
บอกว่า พอได้กิน
ครับพอได้กิน ถ้าอยู่ในเมืองนี่เสร็จเลยเนาะพ่อ
เสร็จเสร็จ
ครับครับ อืม ก็ประมาณนี้เนาะครับพ่อ
ประมาณนี้บ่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 หลายเกินนี่ล่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับก็คือโค้งสุดท้ายของพ่อนั่นครับพ่อนั่นก็เลยตีเลขให้ว่าอ่า หกหนึ่งศูนย์เนาะพ่อเนาะครับแล้วก็ไปตรงกับเลขที่พ่อนั่นอ่าไปเส้นเส้นโดนตาครับคือไปเส้นศาลศาลประจำหมู่บ้านเนาะพ่อเนาะแล้วก็จุดธูปขอก็คือหนึ่งหกศูนย์ก็เป็นเลขตรงกันเนาะพ่อเนาะครับแค่สลับตำแหน่งครับก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อ เป็นเลขที่ตรงใจครับเพื่อมักเนาะพ่อเนาะ
เชื่อมากเชื่อมาก
ครับครับงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้าครับผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอบคุณพ่อนั่นหลายๆครับผม
สาธุอยู่ดีมีแห่งเด้อซุ่มพี่ซุ่มน้องปู่ย่าตายายลูกหลานทั้งหลายขอมีโชคมีลาภขอให้สมความปรารถนาอายุมีแห่งทุกคนให้ได้ใช้ท้องเสียนไงเด้อพิจารณาเอาเด้อลูกหลานเด้อสา
ครับ สาธุครับพ่อ
ธุ